กดแล้ว
โอ้หน้ากากหน้ากากเสือ
เหมือน ยังเหมือน
ไม่เห็นละ
อย่างเฟี้ยว
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมา
คุณสับเด้งให้ผมยังไง
สับแล้ว
สับแล้วเหรอ
เฮ้ยอยากพิสิทธิ์มาว่ะ อ๋อ ถ้ามีเสียงรถเข้าขออภัยอภัยด้วยพี่ค่ะ
เอาจัว
เสียงรถแล้วก็เสียงอะไรนะ
เสียงบึ้นบึ้นแล้วก็มีเสียง
โอ้ มือ
ประตูเหล็กตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้ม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  เป็นสามใบ
เปลี่ยนสองใบ
หนึ่งสองสาม
สอง
เก็บได้ถ่ายใหม่ละ
แล้วก็ แงะแงะ
นี่
อืม
วันนี้มาลองเด็กนะครับ โอ้อะขับเบาๆหน่อยพี่
ขับรถหน่อยพี่
รู้ว่าถนนมันโล่งแต่ขับเบาๆหน่อยสิ
อ่าประมาณนี้ได้อยู่
ตอนนี้มาลองเด็กนั่นแหละสำหรับมันก็อด
เออ ตัว
Machining Worker and
นี่ดราก้อนเอถึงกูจะชื่อคาคิคาเซแต่กูก็เป็นมังกร
เฮ้ย ออกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ลืม
จัวเลย ไร เป็น ยานในอุลตร้าแมนไดนาแล้วก็จั่วหนึ่งจบเทิร์น
ข้อเทิร์นจั่ว ไลท์ Machining Hornet โจมตีเลยฮิตมีไอ้จั่วก่อนไลท์จั่วฮิตมีสกิล
เข้ามา
ไลท์เช็ค
ดาเมจทิกเกอร์เช็คเออ
บอกว่ามาโจมตีที่เป็นการเปิดหกใบหาสามหนึ่งใบขึ้นมือ
เอ้ยเฮ้ยคุณโชว์การ์ดมามืออย่างเงี้ยเลย
ก็เช็คเมื่อกี้ไง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เด็กนี้โดนเด็กนี้
อะไรครับสื่อ
นี่เอาแมลงช้างขึ้นมือ
บุรีเขียว พ่อบ้านสุดเก๋า
เรดวอร์เดนแอนแวน
ภาพเก่า
นั่งดูอย่างฮา
อะไรวะ
พ่อบ้านนะพ่อบ้านสุดเก๋า
ภาพเป็นไงบ้างภาพ
ผ่านเลยผ่านเลย
ภาพมันเหมือนมังงะแต่เคลื่อนไหวกันเลยทำดีอยู่
ต้องลองไปดูแล้ว
จัว ไร
พ่อกูไอ้เพื่อนกูว่าบอกว่าดูหรือเปล่าพ่อบ้าน
เฮ้ยดีของดี
พ่อพ่อพาไปดู
เออพ่อพาไปดูสมพงษ์ไอ้เหี้ย
ไรตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ไรคอเอาหนึ่งใบยัดตูดตัวเอง
เหี้ยเหี้ยยัดตูดเลย
ยัดตูดเลยเสียบตูดเข้าไปเลย
เทียบตูดเลย
เออ
อย่าอย่าทิ้งแรงนะคว่ำนะ
คอไดโนเสาร์
เหี้ยเหี้ยมันก็ไดโนเสาร์หมวกก็ว่าไอ้เหี้ย
เอาตัวเริ่มเป็นดราก้อนไงตัวเริ่มเป็นดราก้อน
ก็เลยเป็นมังกร
เออดราก้อนเอก คอนี่ แอทแทกสเต็ปโจมตีด้วยไดโนเสาร์เนี่ย
ตัวการเลยเหี้ย
ทวินไดทวินไดไดเช็คพอนี่ฟอนทิกเกอร์บวกหมื่นแถวหน้าไป
เจ็ดเค จอเมทเช็คฮิวดิเกอร์พลังแวน
สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดสกิลมาบูทยัดตูดให้เพื่อน
ยัดตูดให้มันเลย
ยัดตูดให้เพื่อนไม่ยัดตูด
ใช้แต่ความรุนแรงไม่สามารถปกป้องสิ่งที่รักได้
ใช่แล้วมันก็ตบเพื่อนไปห้าหก
ไม่ป้องกัน
เข้าไป
ดาเมจเช็ค
จบเทิร์นนะ
ไม่มี skill
เอาไม่กดเช็คเหรอ
ทำอะไรได้อะ
retire เพื่อนตัวหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เฮ้ยดีจัง ดีท้ายนี่ใส่ทิ้งเลย แล้วก็จวนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โซบาไปโซบาเอาไว้เนี่ยขึ้นมือ
เทคใครเทคกันด้วยใช่ไหม
เทคอันนี้ขึ้นมือไม่ดูหรอกมันมีใบเดียว
โอเค อ่ะนะ
จบเทิร์น
สแตนแอนด์ดอ ไลท์วัตแกง
เห็บหมา
เขา
ไล่เห็บหมา
เอ่อเอาไงดีอะจะตีเลยเหรอ ตีแค่นี้เลยเหรอ
อะไรนะวันนี้สามพันบวกเลยเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย
ของลิงลิงลิงจู่โจมต่อเนื่อง
วาลาโอส
ตีมันเลย
ไม่ป้องกันเข้ามา
คิดมีเทคนะ
เมื่อ
เออเอามาเลย
ไรเช็ค
ร่างร่างจู่โจมครั้งเดียว
เออไม่มีเทค
เปิดหกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกอุ้ยแต็กพิเทิร์นว่ะเอาขึ้นมือ
ถ้าอยู่ช่องเดียวเข้าโซนนี่แหละ
นี่ใบนี้ดีกว่าใบนี้
ใช่เหรอ
เข้า
เออ
อ้าวกูต้องเข้าโซนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วดิ
โซด้วย ไม่ถ้าเป็นแวนไม่ต้องเอาเข้า
อ๋อไม่ประมาณตีใช่ไหมโอเคโอเค
แล้วเอาแหวนเข้าโซไป
กูลืมลืมโอเคเข้าโซนนะ
มันจะเอาแวนเข้าโซ
หาละ
Stand and draw
กูได้เพิ่มโซนด้วยว่าดีนะฮะ
ได้กับดาร์คเฟส
เลยดู
ดักเฟสเสียงไม่
Dead Brick
พรีเมียมอะไรเฮีย เอาสแตนดาร์ดดิเฮ้ยคุณตกตกตัวหลักเหรอ
Axel
ทำไมเป็นน้องคามุยอ่ะ
กูไม่ได้เอากิฟต์เลออนมาดิ
ปีออนก็ไม่เล่นทาจิอยู่ดีป่ะ
อ๋อก็มันไม่มี Excel มันมันไม่มีคนเล่นอ่ะ
เดี๋ยวก็มี เป็นรูปไปเนี่ย
แมมมอสแมมมอสเลย
ตัวอะไรไดโนเสาร์เนี่ย
ลูกกีกันเล็กไง
เออก็เลย
ไม่ได้แข่งแล้วล่ะเขายกเลิกไปแล้วนี่
รออะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วยกเลิกไปก็ดีแล้ว
เป็น
ได้ความปลอดภัย
ช่วงนี้ไปไหนไหนก็ระวังกันด้วยนะ
กูเนี่ยตัวดีเลย
Attack Step
แย่แย่
มีแต่ขี้มูกไอ้เหี้ย
เป็นไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า Excel เซอร์คอนว่างไม่
มีแต่ขี้มูกอ่ะ
ไม่เอา
ลงเหรอ
ที่เหลือปกติหมดไม่มีไข้ไม่มีเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ลง skill ตอนนี้ยัด ตูดให้เพื่อน
เป็นเปล่า
มีแต่
ยัดไป
เป็นเกย์เป็น
ภูมิแพ้
ช้างตัวแมงมอสโดนยัดตูด
เกย์เปล่า
ควร
แต่แย่งกันพูดดิเฮียฟังไม่รู้เรื่อง
ฮิตมีสกิล
นั่นแหละ ถ้าจะคอถ้าจะคอมากันต้องคอสองใบพร้อมกัน
เอสโนการเลย ดาเมจเช็ค
เออแล้วก็
ยิง ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ต้องถอดหนึ่งใบถ้าไม่ถอดมันจะตาย
ได้
ไม่ใช่เทคนู้นเหรอเทคตีฮิตอะ
อ่าได้ต้องยิงด้วยเดี๋ยวคิดกัน
ทายตัว
ยิง
กันแหละ
แทนมันจะยิงแล้วแต่ลงอะ
อืมไม่ยิงไม่ยิงเปลือง เอาช้างตี มันจะนี้ยัดตูดให้ช้าง
ชาชาจี้
มึงเรียกกันแต่ทีไม่เคยไม่เคยเหมือนกันเลย
ไดโนเสาร์ก็ได้
ไดโนเสาร์ช้าง
ต้องเรียกว่าไซเซราท็อป
เท่าไหร่
หมื่นเจ็ด
มันตีสิบสองสองกินบวกพลังได้ถูกวะ
ให้เหลืองให้เหลือง
เจ็บวะปล่อยได้
เฮ้ยคุณปล่อยนะ
ฮิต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 
ฮิตฮิตฮิตกินเพื่อนกินกินกินเนี่ยกินเนี่ย ตัวหนึ่ง นี่ไปโซบาส
แดก
กินไดโนเสาร์เนี่ย
สองหมื่น
บวกสองหมื่นแล้วก็รีไทร์แถวหน้าตัวหนึ่งตุ้มตามตุ้มตาม
เลย อยู่ไทยท็อป
แล้วก็ skill ตัวที่โดนกินไปเมื่อกี้เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเอาเกรดไม่เกินสองใบขึ้นมือขึ้นมือ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพอร์เฟกต์การ์ด
แต่มาเต็มมือเลย ได้ไม่เคยออก พี่บัวดีครับ
อะไร
บุ้งเดียว
นี่ครับ
ทิ้งอะไรดี
ยิงมันไปเลย
ทิ้งมันไปเลย
ที่เกียจสามนะ
กินสแต็กวิเทิร์นเลย
เริ่มทวินไร
ให้มันต้องง่าย
ฟอนติเกอร์ไม่มีอะไรจบเตอร์
Stand and draw ไล่ Lightning Stack Return Imaginary Gift Protect
ไม่งออกไหมเนี่ยไม่งออกเบิร์ดด้วย
สกิลเมื่อเข้าช่องกันเลีย
เอาเบิร์ด เบิร์ดเซตเลย
มาลงจากมือ
ใช้ skill เมื่อลงจบ
กูโดนแน่
turn เลย
บวกไปหมื่นเจ็ด
ยาอะไรมาโดนวะไอ้เหี้ยดูสภาพมือกูสิ
แมนฮิตคอสกิลครับเปิดหกใบเอาเกรดสามขึ้นมือ
โตนี่คือโดนลบพลังห้าพันทั้งหมด
มาคนละตัว
แบบ อ๋อคนละตัว
นั่นเฮอร์คิวลิส
อ๋อไอ้ให้มันตัวเรียก
แตกไปเทิร์น
เรียกเพื่อนมา
แมนฮิตบวกหกพัน
ซูพิเรียไลท์อ่ะ
เอาขึ้นมือเอาขึ้นมือ
ลงเห็บหมามาหน่อย
โค
หมามันยังหนังหมา
เออเห็บหมา
แป๊บนึงนะคิดก่อน
ต้องตีเห็นมาทิ้งอ่ะเฮียไม่ตรวจสองไอ้สัตว์
หมื่นเจ็ด สองหมื่นสี่โอเคได้ ตีกลับ สิบหก
สิบห้าไม่ใช่เหรอ
ห้าต่อแปดอะไรเงี้ยแหละ
ไม่ลมแรง ประตูเหล็กดัง
ไปมันฮิตมีสกิล
ปึ้งปึ้ง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาวินอะไร ไอทิกเกอร์
เออไป trigger เช็ค heal trigger ผลทั้งหมดให้กับแวนการ์ดเลย
เช็คยังบอร์ดอะ
หมดเด็กแล้วมั้ง
ตีฮิต
ว่าทิกเกอร์หมดเด็กก็ได้จริงๆ
เฮ้ยเรายังเชื่อใน trigger อยู่ถึงแม้มันจะเหลือแค่น้อยนิด
เอาสปาเฮอร์คิวลิสขึ้นมา
ไอ้เหี้ยแค่บนมือนี่แทบจะจะแทบจะเหนื่อยใจแท้นแล้ว
มาแล วมาแล้วมาแล้ว
จากนั้นเอา มาเชนนิ่งฮอร์เน็ตเข้าโซ
เราต้องเชื่อมั่นใน trigger ดิวะถึงแม้มันจะเหลือแค่น้อยนิด
มันบอกไม่ใช่เหรอว่าถ้าอยู่ช่องอาร์มันจะโซ่อะ
ใช่
ตีข้าง
เท่าไหร่จ๊ะ
สองสาม
สองหมื่นสามเอาไปสองหมื่นเก้า
โอเคแล้ว
อืม
ขออีนอนเทิร์น
stand and draw โอ้แย่มากเลย
<laughs>
อะไรเนี่ย
เล่นได้เล่นได้
มันมีตัวเล่นอยู่
ขอนี่แล้วกันขอนี่
มีช่อง Excel ไว้ทำไม
นั่นน่ะสิกูมีไว้ทำไมแอ็กเซล
เอาเอาเอาทิกเกอร์ไปตีโง่ได้มั้ย
นี่ลงนี่ใช่นี่ลงนี่อันนี้ไว้บูทช้าง เอาตัวอะไรไปตีดีเอาไดโนเสาร์แล้วกัน
ไดโนเสาร์มา
เกอร์มาตีหน้ากูเลย
คือทิ้งคือเอาชิวหมื่นห้ามา
Attack Step
งานเข้ามาก ไม่ได้เปิดงานไว้ใช่ไหม
ไม่ได้เปิด หมื่นสาม
แล้วงานเข้าอีก
โจมตี Stack Battle ยัดตูดให้เพื่อนนะยัดตูดไดโนเสาร์ไปเพื่อ
เจ็บทิกเกอร์ไม่ใช่กู
เมื่อไหร่มึงถ่ายเบียร์กันยังเนี่ย
ยังถ่าย
ถ่ายแวนอยู่ถ่ายแวนอยู่เนี่ย
เพิ่งมาถ่ายแวน
คลิปแรกนะ
โนกาโนกา
เอาถ่ายอยู่เหรอ
เออ
เขาเรียกคลิปแรกเทคสอง
จอพลังแวน
กู
ไอเด็กชั่ว
กูบอกอยู่ว่าอย่าแย่งกันพูดไอ้เหี้ยมันฟังไม่รู้เรื่อง
เอากูขอโทษกูก็เลยว่ายังไม่ถ่ายกูพูดซะยาว
เอ้ยเครียดเลย อินรีไทายหนึ่งตัวแล้วจวนหนึ่งรีไทายทิกเกอร์ทิ้งเลย จั่ว
เดี๋ยวทิกเกอร์ไป
ขอโทษด้วย
นะทาจิมันตีแรงอ่ะ ถ้ามันยืนตัวหลักอะนะ
เก้าพันสิบเจ็ดสิบเจ็ดโจมตีเห็บหมา
เฮ้ยมันต้องตีตัวนี้ด้วย
skill มา boost ให้เพื่อนยัดตูดเพื่อนนะยัดตูด
ขาสองใบใช่ไหม
เออขอกาดพร้อมกันสองใบ
เอ้าอีกหมา
ให้เลยให้เลยให้เลยเขาไม่ได้สตีวันอย่างเดียวใช่ไหมผมมาตีให้
อ่าสิ
ได้มาจะ
ไม่โจมตีใช่ใช่ใช่โอเคตายเลยตายเลย
ปึ๊บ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 
ในการต่อสู้ต้องเอาเกรดมันออก
ต้องฮิตต้อง hit vanguard ใช่มาจบกันรู้สึกเอาเกรดออกไม่งั้นจะตาย
กูไม่ได้ถ่ายพูดเยอะเลย
เมกาเล็กโจมตีมาโจมตี retire ในการเบียนของคุณหนึ่งใบจัวหนึ่ง
ขอเชิญแล้วกัน
ไม่แวนตีเปิดเช็คฟงเช็คฟอนต์เหรอวะ
นั่นน่ะสิเอา van ตีก่อนดีกว่าไป van ตีทำเหี้ยอะไรเอา van ตีแบบมีข้าง
ไอ้ขี้ขาด ถ้ามันมันอากาศ
ทวินไนท์ เออ เอ้ยฮิวทิกเกอร์น้อยนี่กูฮิวไม่ได้ด้วยเด็กเฮียเอ้ย
ฮิวไม่ได้ฮิวไม่ได้
เมกาเล็กหกหมื่น
ตีแรมกูไหลจะฮิวอีกไอ้เหี้ย
อาตีเมื่อตี vanguard retire หนึ่งใบแล้วจั่วหนึ่งอา
นี่นะ
retire ตัวนี้จั่วหนึ่ง
มามาระวัง
ปึ๊บแล้วสามารถ counter blast หนึ่งได้ถ้าอยู่ช่อง rear เอาหนึ่งใบเข้าใต้ตูดอ่ะ counter blast หนึ่งเอาหนึ่งใบเข้าใต้ตูดตัวเอง
มีแดดเยอะ
แล้วก็บวกห้าพันตามตูด เป็นหนึ่งหมื่นสี่สองหมื่นสี่สามหมื่นสี่ vanguard
อีจีเลยโปรเทค
จบ turn
จบแค่นั้นเหรอ
ไม่มีอะไรทำแล้วก็จบ turn
ก็เทนจบ
อ๋อกลับแล้วกลับแล้วเข้าเข้าหน้าโอเค
เอ้ามันไม่ได้ใช้แล้วมันก็ไปไหนอะ
อ๋อ
ไม่บอกใช้แล้ว
นึกว่านึกว่า extra deck เหมือนยูกิ
ไร ป่าเฮอร์คิวลิสอิมาจินารีกิฟต์โปรเทค ตอนนี้เป็นนายดีสากู
ไอ้สาคุงเป็นผู้ชาย
คิดแป๊บ คอสแต็กฟิตเทิลสกิลทำงาน
เอ้ยขอสองใบลงมา แหมมันก็วนอยู่ตัวเดียวเนี่ยวนหาเกียร์สามเล่นเนี่ย
เล่นเป็นเพลมูน
ลงมาก่อนลงมานอน
ลงมา โดด การ์ดอยู่ในโซ่
ใช้งานสกิลของเฮอร์คิวลิส เอาเลยหนึ่งใบเข้าโซ
เก็บสองหรือต่ำกว่าหรือเปล่า
บอกว่าความตามยูนิตที่เรียใช่เหรอ
ใช่จะไม่ผิด
จะมีเกณฑ์สองหรือต่ำกว่าอ้าวงั้นไม่โดดตัวนี้แล้วโดดตัวเพียศูนย์แล้ว
ไม่เหลือตัวเริ่ม
เออแล้วก็เข้าโซเทคคนนี้เอาเข้าโซ
บวกห้าพันตามยูนิตของอีกฝ่ายที่เรสอยู่
สี่ใบบวกไปสองหมื่น แต่ละคอมาชินินมันทีสกิลทำงานคาร์บา แต่ห้าใบไอ้ประหกใบเอาเกสามขึ้นมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ ปาเฮอร์คิวลิสขึ้นมือ กลับกองการ์ด จากนั้นคาราบาสองใบสกิลของเฮอร์คิวลิส แต่เรียกา ห้าใบแล้วตัวที่สแตนบวกห้าพัน ไม่ต้องสแตนหรอกสแตนแล้วก็เรียกเรียห้าใบบวกห้าพัน แล้วก็ยูนิตคู่แข่งทุกใบลบห้าพันเลยนะ
โอเค
จนเธอถัดไปของนาย นายจะป้องกันการโจมตีของฉันได้ไหม มาดูกันดีกว่า มันการโจมตี
เท่าไหร่จ๊ะ
อืม สามหมื่นสองเจ้าบวกสองหมื่นใช่
อืม
สามหมื่นสองบวกแปดพัน สี่หมื่นบวกห้าพันสี่หมื่นห้า
เข้ามาเลยแค่สี่หมื่นห้า
อีกทีได้เลยนะ
เออเข้ามาเลย
เอาวินจะเลย ไกลละไกลละปึ๊บไกลละไกลละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว พีจีมึงมากเลย
ไกลเช็คเช็คละ
แล้วเมดิเกอร์เช็คไม่มีดิเกอร์
ทำไมมือกูมันขี้กากเหลือเกินวะเนี่ย
คุณจะมาสู้อะไรผมเป็นแค่เห็บหมา
ตีมัน
เอาไร
อันนี้ตีก่อนทีมีเทค
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ขอสองหมื่น
ยี่สิบสามตอนนี้ยืนเจ็ดพัน
ไม่เห็นจะรถ แกรถอยู่ตรงนี้ป่ะ
เจ็ดพัน สองหมื่นนะ
ตรงตรงตรงกลาง
ไอ้วันนะ
มีปะ
ไอ้วันเลยเหรอไอ้ห้าเลยเหรอ
เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
สองหมื่น
เนี่ย เออจอย
สองหมื่นเองอ่ะ บวกห้าพันด้วยไม่ใช่ตัวละห้าพัน
ปิดไฟแล้วระเบิดจับเล่นได้เนี่ย
เออใช่สามหมื่น
ทิ้งมือว่า
เมื่อกี้กูไม่ได้ตียี่สิบสามเนี่ยกูตีสามสามไม่เป็นไรเลยมาละ
เฮ้ยคุณผิด
ลืมลืม
ทิ้งมือเปล่าทิ้งมือกัน
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งอ่ะสามหมื่น สามหมื่น
แล้วกูกันไม่กูจะกันมึงไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ยืนสี่พัน อันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เอาไปอีกหมื่นห้าสามสิบเท่าไหร่นะ
นี่แก้วน้ำลายโดเรมอนด้วยว่ะ
ผ่านละ
เอ้ยโดนลบตัวละห้าพันนะลำบากนะ
ใช่ใช่ใช่
ไหลใหม่ไปดิแก
Stand and draw เฮ้ยกิกาเล็กซ์
มาแล้ว
อิมาจิเนทีฟอักซิล อ่าได้เวลาแล้วเฉิดฉาย คอเดดเล็ก คอบักคำน้อยนี่บักคำน้อยนี่เอาหนึ่งใบยัดโซเพื่อนได้ยัดตูดเพื่อนเลยยัดไอ้นี่ไปยัดไป อืมจากนั้นก็จากนั้นก็
จบเชิญ
ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ การเล็กตีเลยตีแวนการ์ดสกิล ยัดตูดให้เพื่อนคนละใบเลยไม่ห่วงไม่ห่วงยัดให้คนละใบเลย
มึงกลัวเด็กเอาเลยเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัว นี่ยัดยัดให้หมดเลยตัวละใบเลยนี่ บวกตามเรียกการไปละห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าสองหมื่นห้าสามหมื่นเจ็ดแวนการ์ด
สามหมื่นเจ็ดเลยเหรอ นี่อยู่ช่อง Excel ใช่ไหม
เออ จะมีแค่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่โดนลบห้าพัน
โอ้โห เสียโคตรเยอะ อันนี้มีเกรดสามใบใช่ไหมมี Excel Circle ด้วย ลบห้าพันห้าพันห้าพัน
อืมจะมีแค่ฝั่งนี้ที่โดนลบอยู่
เปิดมาคานอน
สามเท่าไหร่นะสามสิบเท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ดนะ
สามหมื่นเจ็ด
ลองลงคานอนมันไม่ล้มหนึ่ง
พันร้อยเจ็ดมันเจ็บเลยมันเจ็บเลยไม่ได้เลย
สองเจ็ด สามเจ็ด
เฮ้ยเท่ากันเท่ากัน
สี่สิบเจ็ด
เฮ้ยหนึ่ง trigger มั้ยหนึ่ง trigger พอแล้ว
สองได้
สอง trigger อะ twin drive draw trigger ผลทั้งหมดตกกับไอ้นี่แล้วกัน
เฮ้ย
ไอเดเล็กดีกว่าให้เดเล็ก
นี่ตีไม่เข้านะ
ไม่เป็นไรเอ้ยให้ให้ตัวนี้กันนี่อุตส่าห์บอก ไม่มี trigger
อ๋อไม่จั่ว จั่วแล้ว
เดี๋ยวจั่วแล้วจั่วแล้วจั่วยังวะช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่าจั่วยัง
เออก่อนแล้วกันนะครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ อันนี้ตีตี vanguard สิบเก้าเมื่อตี vanguard เอาหนึ่งเอาตัวหนึ่งไปให้อีกตัวหนึ่งเอาเกียรติตัวตัวหนึ่งไปให้ตัวหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาก็ได้นะ
มียัดตูดไหม
อ่า
ยัดเลยเหยียดที่
ทิ้ง ไปหมื่นเก้า vanguard
หมื่นหนึ่ง
ช้างตี
กูจะตายไหมเนี่ยทำมันเล่นไป
ช้างจะเหลือ
ขี้มาขอกาสองใบ
สี่พันสี่พัน บูทอีกสี่พัน ไอสัตว์ไอ้บูธอีกสามพันเจ็ดพัน
ตีไม่เข้าเลยว่ะ
มึงจะตีอะไรเนี่ยเจ็ดพันเหรอ
ตีไม่เข้า
ตายหา เจ็ดพันเหรอฮะเจ็ดพัน เจ็ดพันแล้วกูจะตีอะไรนะ
กู กูก็เลยว่ามันตีไม่เข้า
ไม่ให้ทิ้งเจ็ดพันด้วย
เจ็ดพันเลยเหรอฮะปวดหัวเลย
ไม่ข้างนี้มึงขอกูสองใบ
มือกี่ใบจ๊ะ
มือเหลือหกใบ
หกใบอ่ะ
ฮาจิมันตีเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ตีนะ อันนี้จะเป็นสิบสี่เนาะโดนลบไปห้าพันสิบสี่ skill retire หนึ่งใบได้เพื่อจั่วหนึ่ง retire อัน retire คนป่าแล้วกัน
เป็นคนป่า
รัฐบาลบวกห้าพัน
แล้วก็ถ้าอยู่ช่อง rear counter blast หนึ่ง บวกห้าพันตามเกรดสัมภวุธ บวกไปสองหมื่น ก็จะเป็นบวกจากกิฟก็เป็นสามหมื่นสามหมื่นเก้าไปสามหมื่นสี่ vanguard
ไม่สองครับ ไม่ป้องกัน
เฮ้ย
ดาเมจไม่มี
ฮ่า
ตายวะ
ออนแอร์วะไม่
เฮ้ยชนะแล้วลงคลิปแล้ว
ไอเก็บหมา
<laughs>
ไอเก็บหมา
การไม่ได้ถ้าเกิดการฝั่งนี้ก็ตายข้างมือ
มึงดู heal trigger กูสิแม่งอยู่ในเกตไปตั้งห้าใบสี่ใบสามใบเนี่ย
โอ้ยทิ้งเต็มเด็กเลยอ่ะยิงไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่มี
กองของฉันน่ะเหรอ
ไม่มีเลยอ่ะ
ก็ว่า trigger น่ะเหลือแค่ใบเดียวก็พอแล้ว
อ่าก็จบไปแล้วเลย
นึกว่าไดเมน
มี trigger
สังเกตว่าทาจิมันตีโคตรแรงเลย
ตีแรงต้องเล่นฉลาดฉลาด
มันตีแรงแล้วมันมีมือด้วยเว้ยมันมีตัวแบบหามืออยู่
ตีเจ็ดพันน่ะขอสองใบ
ตัวเล่นคืออยู่ในเกตทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วตัวช่วยจั่วผมไม่อยู่สักตัว
เม เมกามันก็เก่งแหละ
ก็คุณไม่ใช่คนเล่นไง
แค่จะ จังหวะมือมันไม่ใช่นี่หน่อย ถ้ามือมันมีการ์ดมันก็น่าจะรอดอยู่ถ้ามีแต่เกรดสามอ่ะคือมือมันหนาแต่มันหนาหรอกอ่ะแม่งมีแต่เกรดสอง โอเคก็
เอาไว้ปาโบเทคกับเกียร์สาม
ไปไปจบคลิปจบคลิป
จบแล้วแหละ คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็
ตัดคลิปดิ
รอดู
ถ่ายวันถ่ายวันเดียว
อันอื่นนะ
ถ่ายวันเดียว
ไปทาทีต่อ
อ่าก็
อ่ะต่อเลย
เจอกัน